สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับคุณครูวายอีกแล้วนะคะสำหรับการเรียนการสอนใน รายวิชานะคะ การคำนวณต้นทุนเพื่องานอาชีพนะคะสำหรับวันนี้นะคะมาในลุคแบบสีผมนะคะ สวยสดงดงามนะคะ แล้วก็จะมาสอนในบทที่สองนะคะ จะเป็นในเรื่องของต้นทุนวัตถุดิบนะคะ บทที่สองต้นทุนวัตถุดิบเนาะถ้าพร้อมแล้วไป ชมกันเลยนะคะ ไม่ใช่ไปชมไปรับฟังนะคะ การสอนบรรยายนะคะ สาระสำคัญนะคะ หัวข้อที่หนึ่งก็จะเป็นในเรื่องของความหมายแล้วก็ประเภทของวัตถุดิบนะคะ มาดูความหมายของวัตถุดิบกันนะคะ เขาบอกว่าวัตถุดิบหรือ raw material เนี่ยนะคะ เป็นสิ่งของที่กิจการของอุตสาหกรรมนะคะนำเข้ามาในกระบวนการการผลิตนะคะ หรือเรียกว่า process นะคะ เพื่อให้ได้มาซึ่งผลิตภัณฑ์สินค้าสำเร็จรูปนะคะ ซึ่งประเภทของวัตถุดิบนะคะ ก็จะแบ่งออกเป็นทั้งหมดอยู่สองประเภทด้วยกันนะคะ ประเภทแรกก็จะเป็นวัตถุดิบทางตรงนะคะ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า direct material นะคะ หรือ ตัวย่อที่เคยบอกไปในคลิปที่แล้วนะคะ ที่เขาจะใช้กันก็คือตัว ดี เอ็ม นะคะ เขาจะเรียกแบบ ดี เอ็ม ดี แอล โอ เอช อะไรแบบนี้นะคะ ก็หลักๆของวัตถุดิบทางตรงก็คือ direct material คือ ดี เอ็ม นะคะ วัตถุดิบทางตรงคือคืออะไรนะคะ วัตถุดิบทางตรงก็คือวัตถุดิบหลักที่ใช้ในการผลิตนะคะ แล้วก็สามารถระบุได้อย่างชัดเจนเลยนะคะว่าใช้ในการผลิตเป็นจำนวนเท่าไหร่นะคะ เป็นชนิดไหนนะคะ รวมทั้งเนี่ยจะจัดเป็นวัตถุดิบส่วนใหญ่ที่ใช้ในการผลิตหลักด้วยนะคะ ยกตัวอย่างเช่นโรงงานเฟอร์นิเจอร์นะคะ โรงงานเฟอร์นิเจอร์เนี่ยเขาทำตู้ทำโต๊ะใช่ไหมคะ วัตถุดิบหลักของตู้ของโต๊ะก็จะเป็นในส่วนของเนื้อไม้นะคะ อาจจะเป็นไม้อะไรก็แล้วแต่ที่กิจการเลือกใช้นะคะ อ่าแล้วก็อย่างเช่นอ่าโรงงานเย็บผ้านะคะ โรงงานเย็บผ้าโรงงาน ทำเสื้อสำเร็จรูปนะคะ อุตสาหกรรมเสื้อผ้านะคะ วัตถุดิบหลักของ อุตสาหกรรมเสื้อผ้าตรงนี้ก็จะเป็นตัวเนื้อผ้านะคะ ว่าจะเป็นเนื้อผ้าแบบไหนนะคะ หรือแม้กระทั่งแบบโรงงานยางดิบนะคะ ที่ใช้ในการผลิตยางรถยนต์นะคะ ยางรถยนต์วัตถุดิบหลักก็คือยางดิบนะคะ เป็นต้นเนาะ ตัวต่อไปนะคะคือวัตถุดิบทางอ้อมนะคะ วัตถุดิบทางอ้อมหรือ direct material นะคะ วัตถุดิบทางอ้อม คือวัตถุดิบต่างๆที่เป็นส่วนประกอบนะคะ ถือเป็นวัตถุดิบนะ ถือเป็นวัตถุดิบที่เป็นส่วนประกอบย่อยๆนะคะ ของการผลิตสินค้าเนาะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดว่าเป็นโรงงานเฟอร์นิเจอร์เมื่อกี้นะคะ ถ้าเป็นโรงงานเฟอร์นิเจอร์ วัตถุดิบทางอ้อมของโรงงานเฟอร์นิเจอร์ก็จะเป็นจำพวกกาวตะปูนะคะแลกเกอร์ สีทาไม้แบบนี้นะคะ เพราะว่าเราไม่สามารถระบุได้เนาะว่าเราจะต้องใช้กาวจำนวนเท่าไหร่นะคะ จะต้องใช้ตะปูกี่ตัวถึงจะทำให้โต๊ะแน่นนะคะ หรือถ้าเกิดว่าเป็นอุตสาหกรรมเสื้อผ้านะคะ เสื้อผ้าสำเร็จรูป วัตถุดิบทางอ้อมของ อุตสาหกรรมเสื้อผ้าก็จะเป็นจำพวกเส้นด้ายนะคะ หรือแม้แต่กระดุมเนาะ ประมาณนี้นะคะ อันนี้คือประเภทของวัตถุดิบทางอ้อมนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นในเรื่องของการรับวัตถุดิบนะคะ เขาบอกว่ากิจการที่มีการผลิตสินค้าเนี่ยส่วนมากจะมีแผนกจัดซื้อนะคะทำหน้าที่ในการจัดหาวัตถุดิบแล้วก็สิ่งต่างๆเนาะนำมาใช้ในการผลิตสินค้านะคะ โดยผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อเนี่ยจะมีหน้าที่ในการรับผิดชอบในการจัดซื้อจัดหาวัตถุดิบนะคะ ให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์มาตรฐานของ กิจการนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเงื่อนไขคุณภาพราคาของวัตถุดิบนะคะ แล้วก็วัตถุดิบที่จัดซื้อเนี่ย กิจการจะต้องมีการตรวจสอบ การจัดซื้อแล้วก็การตรวจรับวัตถุดิบจากผู้ขายนะคะ โดยจะมีเอกสารที่สำคัญที่เกี่ยวข้องกับการรับจ่ายวัตถุดิบดังนี้นะคะ เอกสารตัวแรกนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของใบขอซื้อนะคะ ใบขอซื้อวัตถุดิบนะคะ ใบขอซื้อวัตถุดิบเนี่ยเป็นเอกสารที่จัดทำขึ้นเพื่อให้ผู้ที่ต้องการใช้วัตถุดิบนะคะ แล้วก็ ใช้วัตถุดิบแล้วก็วัสดุต่างๆเนี่ยส่งไปยังแผนกจัดซื้อเนาะเพื่อที่จะสั่งซื้อวัตถุดิบนั้นๆนะคะ โดยจะมีการมอบหมายให้ฝ่ายคลังพัสดุทำหน้าที่ตรวจสอบนะคะ ตรวจสอบว่ามีวัสดุที่ขอซื้อในคลังพัสดุหรือไม่นะคะ ฝ่ายคลังพัสดุเนี่ยจะทำการตรวจสอบวัตถุดิบคงเหลือว่ามีเหลืออยู่หรือไม่นะคะ จำนวนเพียงพอกับความต้องการไหมนะคะ ซึ่งใบขอซื้อนี้นะคะ ไม่ว่าผู้ต้องการใช้วัตถุดิบหรือว่าฝ่ายคลังเป็นผู้จัดทำขึ้นนะคะ เพื่อจะ จัดหาวัตถุดิบแล้วก็วัสดุต่างๆนะคะ ซึ่งจะประกอบไปด้วยอยู่สามชุดด้วยกันเนาะ ชุดแรกเนี่ยก็จะเป็นต้นฉบับนะคะ จะส่งไปที่ฝ่ายจัดซื้อนะคะ ชุดที่สองนะคะ จะเป็นสำเนาเนาะ สำเนาใบแรกเนี่ยจะส่งไปที่แผนกการเงินนะคะ แผนกบัญชีเนาะ ขอโทษทีนะคะ จะต้อง จะต้องส่งไปที่แผนกบัญชีเนาะ แล้วก็ ฉบับที่สามนะคะ เป็นสำเนาเหมือนกันเนาะ อันนี้ก็จะส่งไปที่แผนกที่ต้องการใช้หรือว่าคลังพัสดุ ในการจัดเก็บนะคะ อันนี้จะเป็นใบขอซื้อเนาะ ค่ะ เอกสารฉบับที่สองนะคะก็คือใบสั่งซื้อนะคะ ตัวใบสั่งซื้อนะคะก็คือเมื่อแผนกจัดซื้อเนี่ยได้รับใบขอซื้อแล้วนะคะ ก็จะต้องจัดทำใบสั่งซื้อขึ้นมานะคะ โดยจะมีการตรวจสอบรายการวัตถุดิบแล้วก็รายละเอียดต่างๆนะคะ ที่จะต้องจัดซื้อว่าเราจะทำการจัดซื้อจากผู้ขายคนไหนนะคะ หรือว่าผู้จัดจำหน่ายท่านใดนะคะ ที่จะให้ ประโยชน์ทั้งคุณภาพแล้วก็ราคาที่ดีที่สุดกับเรานะคะ ซึ่งใบสั่งซื้อตรงนี้นะคะ จะจัดทำทั้งหมดอยู่ ห้า ฉบับด้วยกันนะคะ ฉบับแรกคือตัวต้นฉบับนะคะ ต้นฉบับเราจะต้องส่งไปให้กับผู้ขายสินค้านะคะ ส่วนสำเนานะคะ สำเนาอีกสี่ฉบับ ฉบับแรกนะคะ จะส่งไปให้แผนกตรวจรับของนะคะ เอาไว้สำหรับตรวจสอบกับวัตถุดิบที่เราได้รับมานะคะ ว่าตรงตามกับที่เราสั่งซื้อหรือไม่นะคะ สำเนาฉบับที่สองนะคะ จะส่งไปให้แผนกบัญชีนะคะ เพื่อที่จะ ทำการเตรียมเงินเนาะ แล้วก็ชำระเงินตามสินค้าที่เราได้สั่งซื้อไปนะคะ สำเนาฉบับที่สามนะคะ จะส่งไปให้กับแผนกขอซื้อนะคะ ไปส่งไปให้แผนกขอซื้อว่าเราได้มีการสั่งซื้อแล้วนะ ตามจำนวนที่คุณขอมานะคะ ส่วนฉบับที่สี่นะคะ จะเป็น ส่งไปให้กับแผนกจัดซื้อในการจัดเก็บไว้เป็นหลักฐานนะคะ เอกสารฉบับถัดไปนะคะ คือใบ ใบ ใบรายงานการรับของนะคะ หรือใบรายงานการตรวจรับวัตถุดิบนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเมื่อวัตถุดิบส่งมา ส่งมาที่กิจการนะคะ แผนกตรวจรับวัตถุดิบจะทำหน้าที่ในการตรวจสอบรายการวัตถุดิบว่า ถูกต้องไหมนะคะ มีคุณภาพมีปริมาณตามที่เราได้สั่งซื้อไปหรือเปล่านะคะ รวมทั้งจะมีความ มีการตรวจสอบความสมบูรณ์ของวัตถุดิบนะคะ ว่ามีการชำรุดเสียหายระหว่างการขนส่งหรือไม่หรือไม่นะคะ จากนั้นเนี่ยแผนกตรวจรับวัตถุดิบเนี่ยจะทำรายงานการรับวัตถุดิบนะคะ ตามปริมาณแล้วก็รายการของ ของของวัตถุดิบที่เราได้รับจริงนะคะ โดย เอกเอกสารฉบับนี้นะคะ จะจัดทำขึ้นมาหนึ่ง หนึ่งชุดเนี่ยจะประกอบไปด้วยห้าฉบับเนาะ ฉบับแรกเป็นตัวต้นฉบับนะคะ ต้นฉบับเนี่ยจะเก็บไว้ที่แผนกตรวจรับวัตถุดิบนะคะ ส่วนสำเนาก็จะส่งไปให้กับแผนกบัญชีเนาะ พร้อมใบกำกับสินค้านะคะ เพื่อที่จะทำตามกระบวนการขั้นตอนของแผนกบัญชีต่อไปเนาะ สำเนาฉบับที่สองนะคะ จะส่งไปให้กับแผนกบัญชีเจ้าหนี้เนาะ สำเนาฉบับที่สามนะคะ ส่งไปให้แผนกคลังวัต คลังพัสดุนะคะ พร้อมกับวัตถุดิบที่เราได้ตรวจรับมานะคะ ส่วนฉบับที่สี่นะคะ ก็จะส่งไปให้กับแผนกจัดซื้อนะคะ เพื่อเป็นการยืนยันว่าเราได้รับวัตถุดิบที่เราสั่งซื้อไปแล้วนะคะ อันนี้คือในส่วนของใบรายงานการรับของเนาะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นตัวบัตรวัตถุดิบนะคะ ตัวบัตรวัตถุดิบนี้นะคะ บัตรวัตถุดิบนี้เมื่อ เมื่อแผนกตรวจรับวัตถุดิบเนี่ยได้ทำการตรวจรับวัตถุดิบเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีการจัดทำบัตรวัตถุดิบเนาะพร้อมกับใบตรวจรับวัตถุดิบให้กับแผนก พัสดุนะคะ คลังพัสดุ แผนกคลังพัสดุเนี่ยก็จะทำบันทึกวัตถุดิบไว้ในบัตรวัตถุดิบแต่ละชนิดนะคะ เพื่อบันทึกเกี่ยวกับ รายงานรายละเอียดเกี่ยวกับวัตถุดิบที่เราได้รับมาแล้วก็จ่ายออกไปเนาะว่าเรามีการใช้เท่าไหร่ มีการรับมาเท่าไหร่ มียอดคงเหลือเท่าไหร่นะคะ ในส่วนของตัวนี้ก็จะคล้ายๆกับเป็นตัวรายงานสต็อกของวัตถุดิบต่างๆนะคะ ต่อไปค่ะ ใบเบิกวัตถุดิบนะคะ เอกสารฉบับนี้เนี่ยจะจัดทำขึ้นมาเพื่อให้ แผนกผลิตนะคะ ที่ต้องการในการเบิกวัตถุดิบเนี่ย ไปใช้ในการผลิตสินค้านะคะ คือเอาจัดทำเอกสารใบนี้ขึ้นมาเนาะ เพื่อแบบว่าเออฉันขอใช้วัตถุดิบนี้นะ ตามรายการดังต่อไปนี้นะนะคะ ตัวตัวใบเบิกวัตถุดิบตรงนี้นะคะ จะเป็นการป้องกันการทุจริตหรือว่าสูญหายของตัววัตถุดิบนะคะ ก็จะมีการบันทึก ใบเบิกวัตถุดิบตรงนี้ทุกครั้งนะคะ ตามรายการที่ระบุไว้เนาะ ก็จะมีการแบบ เก็บไว้กันสูญหายนะคะ กันทุจริตต่างๆนะคะ อ่าต่อไปนะคะ จะเป็นในส่วนของการคำนวณต้นทุนวัตถุดิบนะคะ ค่ะ ในส่วนของการคำนวณต้นทุนวัตถุดิบตรงนี้นะคะ ตามการคำนวณต้นทุนวัตถุดิบตามมาตรฐานการบัญชีนะคะ ว่าด้วยเรื่องของสินค้าคงเหลือเนาะ กำหนดให้มีการ มีวิธีการคำนวณเกี่ยวกับสินค้าคง เกี่ยวกับวัตถุดิบเนี่ยอยู่ทั้งหมด สาม วิธีด้วยกันนะคะ วิธีแรกนะคะ คือวิธีราคาเจาะจงนะคะ วิธีนี้นะคะเราจะต้องทราบว่าจำนวนวัตถุดิบที่เบิกใช้หรือว่าคงเหลือนั้นนะคะ เป็นวัตถุดิบชนิดไหนราคาเท่าไหร่นะคะ ระบุไว้อย่างชัดเจนว่าแบบมีการซื้อของวันที่เท่าไหร่ มีคงเหลือของวันที่เท่าไหร่ เบิกใช้ของวันที่เท่าไหร่ คือจะต้องมีรายละเอียดที่ชัดเจนนะคะ วิธีที่สองคือวิธีเข้าก่อนออกก่อน ไฟโฟ หรือว่า first in first out นะคะ วิธีนี้เนี่ยจะเป็นวิธีที่ มีการใช้มากที่สุดนะคะ ก็เป็นวิธีที่ วัตถุดิบใดที่มีนำเข้ามาในคลังก่อน ก็จะถูกนำไปใช้ก่อนนะคะ อันนี้เป็นวิธีที่มีการเลือกใช้มากที่สุดนะคะ ส่วน วิธีสุดท้ายนะคะ คือวิธีที่สาม เป็นวิธีถัวเฉลี่ยถ่วงน้ำหนักนะคะ หรือเรียกว่า weight average method นะคะ วิธีนี้นะคะจะเป็นการนำข้อมูลถัวเฉลี่ยของวัตถุดิบทั้งหมดเนาะมาถัวเฉลี่ยกันเพื่อคำนวณหาต้นทุนวัตถุดิบนะคะ ในส่วนของ สูตรการคำนวณนะคะ สูตรการคำนวณวัตถุดิบที่ใช้ในการผลิตแล้วก็วัตถุดิบที่เบิกใช้นะคะ ก็จะเป็นดังต่อไปนี้เนาะเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันนะคะะมาดูสูตรก่อนเนาะวัตถุดิบที่ที่ใช้ในการผลิตนะคะ อันดับแรกเนี่ยเราจะต้องคำนวณหาสูตรนี้ก่อนนะคะคำนวณหาสูตรนี้ก่อนหาซื้อสุทธิก่อนเนาะหาซื้อสุทธิซื้อสุทธิจะได้มาจากการซื้อวัตถุดิบนะคะ บวกค่าขนส่งเข้าหักส่งคืนแล้วก็หักส่วนลดลับนะคะ แล้วถึงจะแล้วค่อยมาหาสูตรที่สองตรงนี้นะคะ สูตรที่สองเนี่ยเป็นการหาวัตถุดิบที่ใช้ในการผลิตนะคะ จะคำนวณได้จากวัตถุดิบคงเหลือต้นงวดนะคะ บวกกับซื้อวัตถุดิบสุทธินะคะ ซื้อวัตถุดิบสุทธิก็คือเราหาในสูตรที่หนึ่งแล้วนะคะ แล้วก็หักวัตถุดิบคงเหลือปลายงวดนะคะ อันนี้คือสูตรที่ใช้ในการคำนวณหาวัตถุดิบที่ใช้ในการผลิตนะคะ ต่อไปค่ะ จะเป็นตัวอย่างนะคะในการคำนวณหาวัตถุดิบที่ใช้ในการผลิตนะคะ อ่านะคะมาดูที่ตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างของบริษัทโรงงานอุตสาหกรรมจำกัดเนาะมีรายละเอียดเกี่ยวกับวัตถุดิบในเดือนมิถุนาดังนี้นะคะ วันที่หนึ่งเนี่ยมียอดคงเหลือยกมาเท่ากับ สามหมื่น นะคะ ตัวนี้เป็นการซื้ออ่าเป็น วัตถุดิบคงเหลือต้นงวดเนาะวันที่สามมีการซื้อวัตถุดิบเข้ามานะคะ พร้อมกับจ่ายค่าขนส่งนะคะ อันนี้จะเป็นค่าขนส่งเข้าเนาะซื้อแล้วก็มีการจ่ายค่าขนส่งเป็นค่าขนส่งเข้าเท่ากับ หนึ่งหมื่น นะคะ แล้วก็มีการส่งคืนวัตถุดิบในวันที่สี่เนาะมีการจ่ายชำระนะคะ ได้ส่วนลดตามเงื่อนไขด้วยนะคะ แสดงว่าตัวนี้มีส่วนลดลับแน่นอนนะคะ วันที่ยี่สิบกิจการเบิกใช้วัตถุดิบไปเท่ากับ หนึ่งแสนห้าหมื่น นะคะ แล้วก็ต่อไปวันที่ยี่สิบห้านะคะ มีการส่งวัตถุดิบที่เบิกใช้คืนคลังนะคะ แล้วก็วันที่สามสิบมีการตรวจนับวัตถุดิบคงเหลือแล้วก็ตีราคา ได้อยู่ หนึ่งแสนห้าหมื่นหกพันสี่ร้อย นะคะ โจทย์ก็คือให้ทำการคำนวณต้นทุนวัตถุดิบนะคะ คำนวณต้นทุนวัตถุดิบก่อนเนาะ อันดับแรกนะคะ อย่างที่บอกไปเมื่อกี้ว่าเราจะต้องคำนวณหา อะไรคะ สูตรที่หนึ่งค่ะ คำนวณหาซื้อวัตถุดิบสุทธินะคะ ซื้อวัตถุดิบสุทธิสูตรว่ายังไงบ้างคะ ซื้อสุทธิถูกไหมคะ ซื้อสุทธิ หาได้จาก ซื้อวัตถุดิบ บวกกับค่าขนส่งเข้า หักส่งคืนนะคะ แล้วก็หักส่วนลดลับ ส่วนลดลับเนาะ โอ้โห ตัวหนังสือนะคะ คิดว่าน่าจะอ่านออกเนาะ ลูกๆครูเคยเห็นตัวหนังสือนี้มาแล้วนะคะ เดี๋ยวต่อไปครูจะตั้งใจเขียนให้ดีที่สุดนะคะ อ่ะ ทีนี้มาดูนะคะ ซื้อวัตถุดิบค่ะ เรามีการซื้อวัตถุดิบในวันที่ วันที่สามนะคะ มีการซื้อวัตถุดิบเข้ามาเท่ากับ สองแสนห้าหมื่น นะคะ ก็ใส่ไปตามสูตรเลยค่ะ สองแสนห้าหมื่น นะคะ ซื้อวัตถุดิบ สองแสนห้าหมื่น บวกกับค่าขนส่งเข้านะคะ ค่าขนส่งเข้าในวันที่สามเมื่อกี้มีค่าขนส่งเข้าเท่ากับ หนึ่งหมื่น บาทนะคะ หนึ่งหมื่น บาท อ่า หักส่งคืนนะคะ มีการส่งคืนในวันที่สี่นะคะ เนื่องจากสินค้ามีการชำรุดเท่ากับ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท ลบไป หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทค่ะ หักด้วยส่วนลดลับนะคะ อ่ะ ทีนี้เราลองมาดูส่วนลดลับเนาะ เมื่อกี้นะคะ เขาบอกว่าเขามีการซื้อเนาะ ซื้อเป็นเงื่อนไข มีเงื่อนไขนะคะ แสดงว่ามีการซื้อเป็นเงินเชื่อนะคะ ซื้อเป็นเงินเชื่อในวันที่สามนะคะ แล้วมีการจ่ายในวันที่สิบ ซื้อวันที่สามจ่ายวันที่สิบ แล้วก็มีเงื่อนไข เขาบอกว่าเงื่อนไขที่บอกก็คือ สองทับสิบ เอ็น ทับสามสิบ นั่นหมายความว่าลดให้ สองเปอร์เซ็นต์ ถ้าคุณจ่ายภายใน สิบ วัน ถูกไหมคะ แต่ต้องไม่เกินทั้งหมด สามสิบ วันนะคะ ดังนั้นเนี่ย เขาบอกว่าวันที่สิบเนี่ยมีการจ่ายชำระค่าวัตถุดิบทั้งหมดแล้วได้ส่วนลดตามเงื่อนไขนะคะ แสดงว่าเขาได้เงื่อนไขเนาะ สูตรในการคำนวณหาส่วนลดนะคะ ก็คือเอาราคาทุนคือ สองแสนห้าหมื่น นะคะ คูณด้วย สองเปอร์เซ็นต์ นะคะ สองแสนห้าหมื่น คูณด้วย สองเปอร์เซ็นต์ เท่าไหร่คะ คิดค่ะ ติ๊กตอก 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 กดเครื่องคิดเลขแป๊บหนึ่งนะคะ สองแสนห้าหมื่น คูณด้วย สองเปอร์เซ็นต์ แสดงว่าได้ส่วนลดไปทั้งหมดเท่ากับ ห้าพัน นะคะ แต่ว่า แต่ว่าอย่าลืมนะคะ มีการส่งคืนสินค้าในวันที่สี่อยู่เท่ากับ หนึ่งหมื่นแปดพัน ดังนั้นเราคิดอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่น ได้ไหมคะ คิดไม่ได้นะคะ สองแสนห้าหมื่น คิดไม่ได้ ลบทิ้งไปนะคะ ดังนั้นเนี่ยเราจะต้องเอาราคาทุนคือ สองแสนห้าหมื่น เนาะ ลบกับ หนึ่งหมื่นแปดพัน นะคะ ที่มีการส่งคืนสินค้า จะคำนวณส่วนลดได้ก็ต่อเมื่อเอา สองแสนห้าหมื่น แล้วลบกับ หนึ่งหมื่นแปดพัน ก่อนนะคะ จะเหลืออยู่ สองแสนสามหมื่นสองพัน นะคะ เราถึงจะเอายอดเงินตรงนี้นะคะ ไปคำนวณส่วนลดได้เนาะ ดังนั้นก็จะเป็น สองแสนสามหมื่นสองพัน นะคะ คูณกับ สองเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตามอัตราส่วนลดเนาะ คูณ สองเปอร์เซ็นต์ ได้ทั้งหมดเท่ากับ สี่พัน หกร้อยสี่สิบ นะคะ อันนี้คือยอดของส่วนลดเนาะ เราก็จะเอา สี่พันหกร้อยสี่สิบ ตรงนี้นะคะ ไปลบนะคะ ถือเป็นส่วนลด สี่พันหกร้อยสี่สิบ นะคะ ดังนั้นเราก็มาหากันนะคะ อ่ะ ตั้งค่ะ สองแสนห้าหมื่น นะคะ บวก หนึ่งหมื่น ลบ หนึ่งหมื่นแปดพัน แล้วก็ลบส่วนลดอีก สี่พันหกร้อยสี่สิบ นะคะ จะเหลืออยู่ที่ สองหมื่น เอ่อ สองแสนสามหมื่นเจ็ดพันสามร้อยหกสิบ บาทนะคะ ตัวนี้คือซื้อวัตถุดิบสุทธินะคะ หาซื้อวัตถุดิบสุทธิได้แล้วเนาะ ต่อไปนะคะ ต่อไปเราจะต้องไปหาโจทย์ที่สอง โจทย์ที่สองเขาบอกว่าให้คำนวณหาต้นทุนของวัตถุดิบที่เบิกใช้ไปนะคะ สูตรที่สองนะคะ สูตรที่สองนะคะ โจทย์ที่สองนะคะ เดี๋ยวลบก่อน เปลี่ยนสีดีกว่าเนาะ ติ๊กตอกติ๊กตอกสีอะไรดี ขอเป็นสีเขียวแล้วกันนะคะ คิดว่าน่าจะเห็นนะคะ สูตรที่สองนะคะ สูตรที่สอง โจทย์ที่สองเนี่ยเขาบอกให้คำนวณหาต้นทุนวัตถุดิบที่เบิกใช้นะคะ สูตรในการคำนวณหาต้นทุนวัตถุดิบที่เบิกใช้ก็คือ วัตถุดิบ วัตถุดิบที่ใช้ไปนะคะ หาได้จากวัตถุดิบต้นงวดเนาะ วัตถุดิบต้นงวดนะคะ บวกกับซื้อสุทธิ ซื้อวัตถุดิบสุทธินั่นเองนะคะ คือตัวเดียวกัน แล้วก็หักกับวัตถุดิบคงเหลือปลายงวดนะคะ วัตถุดิบ อ่า วัตถุดิบปลายงวดนะคะ วัตถุดิบปลายงวดเนาะ อ่ะ เรามาดูกันย้อนกลับไปที่โจทย์นะคะ เดี๋ยวย้อนขึ้นไปดูที่โจทย์วัตถุดิบต้นงวดเท่ากับเท่าไหร่นะคะ มาดูที่โจทย์นะคะ นี่ค่ะ วัตถุดิบต้นงวดคือตัวนี้ค่ะ เขาบอกว่าวันที่หนึ่งเนี่ยมียอดคงเหลือยกมาเท่ากับ สามหมื่น นะคะ มีการซื้อเข้ามาเมื่อกี้เราหาซื้อสุทธิไปแล้วเนาะ แล้วก็มีการเบิกใช้ไปเท่ากับ หนึ่งแสนห้าหมื่น นะคะ หนึ่งแสนห้าหมื่น แต่ว่าเราได้มีการส่งคืนไปนะคะ มีการส่งคืนไปในวันที่ ยี่สิบห้า แล้วสิ้นสิ้นเดือนมานะคะ มีการตรวจวัตถุดิบคงเหลือปลายงวด แสดงว่าตัวนี้เป็นปลายงวดเนาะ วัตถุดิบปลายงวด หนึ่งแสนห้าหมื่นหกพันสี่ร้อย นะคะ เรามาหาก่อนทีละตัวเนาะ ตัวแรกวัตถุดิบต้นงวดเมื่อกี้มียอดคงเหลือเท่ากับ มียอดยกมานะคะ เท่ากับ สามหมื่น นะคะ บวกกับซื้อสุทธิ สองแสนสามหมื่นเจ็ดพันสามร้อยหกสิบ ที่เราคำนวณหาในข้อที่หนึ่งเมื่อกี้นะคะ ลบกับวัตถุดิบคงเหลือปลายงวดเนาะ วัตถุดิบคงเหลือปลายงวดนะคะ เท่ากับ หนึ่งแสนห้าหมื่นห พันสี่ร้อย นะคะ ดังนั้นเนี่ย จะได้วัตถุดิบที่เบิกใช้ไปเท่ากับเอา สามหมื่น ค่ะ บวก สองสามเจ็ดสามหกศูนย์ นะคะ แล้วก็ลบกับ หนึ่งห้าหกสี่ศูนย์ศูนย์ นะคะ จะได้อยู่เท่ากับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าร้อยหกสิบ บาทนะคะ อันนี้คือต้นทุนวัตถุดิบที่เบิกใช้นะคะ เป็นไงคะ ยากไหมคะ สำหรับการคำนวณหาสูตรแค่สองสูตรนะคะ ในส่วนของเอ่อการคำนวณ หาวัตถุดิบ ที่เบิกใช้นะคะ ในแต่ละวิธีทั้งวิธีเจาะจง วิธีไฟโฟเข้าก่อนออกก่อนนะคะ แล้วก็วิธีถัวเฉลี่ยนะคะ เดี๋ยวครูจะอัดคลิปแยกให้อีกต่างหากนะคะ เพราะว่า ทั้งสามวิธีนี้สามารถใช้ได้ทั้งวัตถุดิบคงเหลือนะคะ สินค้าคงเหลือใช้ได้หมดเลยนะคะ ถ้ามีเวลาเหลือเราค่อยมาเรียนกันเนาะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็จบไว้เพียงแค่นี้เนาะ ใน คลิปถัดไปนะคะ จะเป็นในบทที่สาม เป็นในเรื่องของอะไรรอติดตามชมกันนะคะ สำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้ค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ